สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการทำตัวบายศรีโดยใช้กลีบรังแตนสอดไส้กลีบกระพุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็น สโหนแผ่นที่เราย้อมสีมานะคะ เป็นสีชมพูนะ แล้วก็นำมาบิดกระพุ้งไว้แบบนี้นะคะ ทำไว้เยอะๆเลยนะคะ บิดแล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้นะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เอาตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ อ่า สโหนแผ่นนะคะ เราจะต้อง อ่า พรมน้ำให้เขาชุ่มหรือนิ่มมือนิดนึงนะคะ ไม่ต้องพรมมากก็ได้นะคะ แล้วก็นำมา บิดมันถึงจะไม่แตกนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใบตองสีเหลืองจากธรรมชาตินะคะ โดย จะมีสองวิธีนะคะ ที่จะต้องทำให้เขาเหลืองนะคะ คือหนึ่งเลยก็ เราไปคัดสีเองจากต้นนะคะ แล้วก็สองก็คือเราตัดใบตอง นะคะ แล้วก็นำมา ม้วนพับเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณสัปดาห์หนึ่งเขาก็จะเหลืองนะคะ อ่า แล้วก็นำกลีบกระพุ้งมาวางไว้จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ เก็บฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้ามาแบบนี้นะคะ อ่า ทำไว้หลายๆกลีบเลยนะคะ เราจะได้มาประกอบครั้งเดียวนะคะ อ่า เก็บซ้ายเก็บขวาแบบนี้นะคะ แม็กค่ะ อ่า ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของยอดตัวบายศรีนะคะ แล้วก็จะม้วนงิ้วเก็บมา อ่า นี้นะคะ แล้วก็นำใบตองมาห่มเข้าไปกับงิ้วบายศรีนะคะ อ่า แล้วก็ยกกลีบขึ้นมาแบบนี้ แม็กนะคะ แล้วก็นำกลีบกระพุ้งที่เรากระพุ้งไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ มาวางไว้จุดกึ่งกลาง แล้วก็นำใบตองนะคะมาห่มเข้าไปตรงส่วนของกลีบกระพุ้งของเรานะคะ อ่า ทำเหมือนกันเลยนะคะ อ่า ท่านใดอยากได้ อ่า ความสั้นความยาวก็สามารถเพิ่มหรือลด อ่า จำนวนกลีบลงได้นะคะ อันนี้จะไม่ตายตัวเนาะ อ่า แล้วแต่ความชอบหรือแล้วแต่งานที่ทุกท่านจะนำไปใช้นะคะ จะเป็น อ่า ชั้นที่มีความใช้ความยาวของตัวบายศรีมากก็ เพิ่มความยาวของชั้นได้นะคะ แม็กไว้นะคะ จังหวะช่องไฟของ การทำกลีบนะคะ ก็สำคัญมากๆนะคะ เราจะต้องวางช่องไฟให้ได้ความ จังหวะที่สม่ำเสมอนะคะ งานของเราก็จะออกมาเรียบร้อยสวยงามนะคะส่วนใบตองที่นำมาใช้วันนี้ก็จะเป็นใบตองเอ่อของกล้วยตานีนะคะ บางท่านถามว่า ทำยังไงถึงใบตองไม่แตกนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเลือกใช้ใบตองตานีนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติเหนียวนุ่มพิเศษนะคะ แล้วก็เราก็ต้องเจียนเพื่อให้ยางเขาออกนิดนึงนะคะ ผึ่งไว้ประมาณฉีกผึ่งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชำนาญหรือทักษะแต่ละท่านนะคะ อ่า ต่อไปเราจะมาห่มกลีบกันนะคะ โดยวางกลีบรังแตนไว้จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ใช้แม็กนะคะเย็บไว้นะคะ เพื่อยึดหรือล็อกกลีบนะคะ ไม่ให้เคลื่อนจากตำแหน่ง แล้วก็เพื่อให้ชิ้นงานของเรามีความแน่นมากขึ้นนะคะ อ่า ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ อ่า กดไว้นะคะ ให้แน่นๆนะคะ ถ้าไม่แน่นเนี่ยชิ้นงานของเราก็อาจจะหลุดได้นะคะ แล้วก็การแม็กก็สำคัญนะคะ ถ้าไม่แม็กไปเรื่อยๆเนี่ย กลีบ ใบตองเขาอาจจะดีดออกได้นะคะ อ่า ก็ห่มไปเรื่อยๆนะคะ ท่านใดอยากได้ ความยาวความสั้น อ่า หรือ อ่า วัตถุประสงค์ที่จะใช้ในการ อ่า ประกอบชิ้นงานนะคะ ก็สามารถเพิ่มลดหรือปรับขนาดของ อ่า ความยาวของตัวบายศรีได้นะคะ อันนี้เราก็มาทำ อ่า ให้ทุกท่านชมนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นไอเดียในการ อ่า นำไป อ่า ใช้ในงานต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งจะนำไปทำเป็นกระทง นำไป อ่า ทำเป็นพานประกวดอะไรก็สามารถปรับหรือว่าประยุกต์ใช้ได้เช่นกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อผู้รับชมนะคะ อ่า